คุณลุงเดินทางมาจากไหนนะคะ
จังหวัดพะเยาครับผม
จังหวัดพะเยาเดินทางกี่ชั่วโมง
แปดชั่วโมงกว่ามั้งครับ
แปดชั่วโมงกว่าอ่ะดูก่อนค่ะเห็นไหม
มาได้สองสามวันละ
มาได้สองสามวันเมื่อตะกี้นี้มาจากบุรีรัมย์อันนี้มาจากพะเยาเหรียญเดียวกันเลยคุณลุง
อ๋อ ครับคนคนเหนือเหรอ
อ๋อนี่ดูหมุนไหม
ไม่รู้ครับ
หมุนไหมคะนี่ดูแค่นี้หมุนอ่าหมุน
หมุนครับหมุนหมุนครับ
อ่าแล้วดูอันนี้เหรียญห้าหมุนไหม
มันเป็นยังไงครับ ไม่หมุนครับ
อ่าอันนี้เป็นเหรียญปลอมค่ะคุณลุง
อ๋อที่หมุนเนี่ยเหรอครับ
ใช่เนี่ยง่ายๆเลยอันนี้ปลอมปลอมแบบเกลื่อนๆปลอมถูกๆอันนี้ราคายังไม่แพงและเหรียญบาทแบบนี้ผ่านการใช้งานเป็นคุณค่าทางใจยังไม่แพงค่ะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับครับครับ
ใช่เหรียญของคุณลุงเนี่ยสึกลื่นไปหมดแล้วเหรียญห้าบาท
อือฮึ
สภาพแบบนี้ก็ไม่มีใครสะสม
อือฮึ
อืมแล้วก็เหรียญที่นำมาเป็นเหรียญปลอมไม่ว่าจะเป็นเนี่ย รัชกาลที่ห้าปลอมรัชกาลที่หกก็ปลอมปลอมทั้งสองรัชกาลเลย
เหรอดีดีดีได้ได้ดูได้รู้
ใช่ ได้ดูได้รู้เนาะ
ได้วิชาครับขอบคุณมาก
จ้ายินดีค่ะเพราะว่าหนูต้องสื่อสารถ่ายรูปส่ง
ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลยเหรออยากรู้
ครับ อยากรู้ผมเคยเห็นคลิปเห็นอะไรหลายครั้งละ
อืม แล้วแต่แต่ก็เห็นคลิปที่หนูว่าไม่ไม่ซื้อไม่ขายก็เห็นใช่ไหม
ครับ ผมชอบครับ
อ๋อชอบนะคะโอเคค่ะ
เพราะเห็นอะไรตรงๆดีอะไรเงี้ยผมไม่ได้มุ่งหวังอะไรมาก
อ๋อ อยากอยากมาให้ดู
ผมชอบอย่างนี้
อ่าอันนี้มาก่อนหนูให้แบงค์สิบที่ในโซเชียลบอกว่าแพงอีกใช่ไหมเคยดูไหม
เออครับบางคนมีบางคนก็บอก
อ่า อ่าแต่หนูแจกให้คุณลุงฟรีเลยแสดงว่าแพงไหม